อ่ะคุณภาคภูมิอ่านข่าวดาราซะหน่อยไหม
ครับ โอ้โห
<chuckles>
billkin ไปเรียนต่อ
พูดถึง billkin เนี่ยผมเพิ่งดูอีกรอบนะหลานม่าที่ Netflix
ดู หลานมาเมื่อคืนดูในเน็ต
เออเพิ่งลง Netflix ใช่
โอ้ยิ่ง
เฮ้ย
ไหม
ดูอีกรอบนึงนะดูโรงใหญ่แล้วมาดูใน Netflix เขา billkin เล่นดีเล่นดี
เล่นดีมากแล้วถึงบอกว่ายังพูดกับทุกคน
ชอบมาก
อืม
ว่าไหมเป็นแบบว่าลูกคุณหนูเป็นดาราที่สันดานนิสัยดีมากนะ
โอ
อ่
้
เป็นนิสัยเด็ก
า
เนาะ
เด็กนิสัยดีพ่อแม่สอนมาดีมากนะ
แล้วเขาเล่นหนังเล่นแบบหืมใช่
อืม ธรรมชาติมากเลยเนาะ อืม
เล่นดีทุกคนอะหลานม่านะ
ก็หลายคนบอกว่าดีใจด้วยที่อังกฤษจะมี billkin เป็นของตัวเองแล้ว
พี่ดูสัญญาก็เล่นดีเนาะ
ทุกคนเล่น
อืม
เผือกเนาะ
ดีหมดเลย
ใช่ใช่
ดีเจเผือกหรือว่า
คือทุกคนเข้าถึงอ่ะ
ผู้หญิงที่เป็นลูกสาวอีกคนหนึ่งอะอาม่าด้วย
ซึ่งทุกคนหลายๆคนก็เสียน้ำตาไปนะกับหลานมาก
ใช่
อืม
ส่วนหนุ่มบิวกิ้นนะฮะเป็น นักร้องนักแสดงชื่อดังนะครับประกาศข่าวทำให้แฟนๆใจหายนะครับเพราะว่าจะบินไปเรียนต่อที่อังกฤษไปแล้วนะเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ
นะครับหลังเสร็จสิ้นงานคอนเสิร์ตคู่พีพีกฤษฏ์โดยการไปเรียนต่อครั้งนี้นะครับไปต่อปริญญาโทด้านผู้ประกอบการนะฮะก็คาดว่าจะใช้เวลาไปเรียนสักประมาณ หกถึงแปด เดือนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาแล้ว
อืม
นะก่อนหน้านี้ครอบครัวทั้งสองฝ่ายนะครับคือพีพีกับบิวกิ้นก็พร้อมหน้าพร้อมตานัดกันทานข้าวเลี้ยงส่งบิวกิ้นนะครับก็เป็นภาพที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆนะฮะสายเมื่อวานนี้บิวกิ้นก็บินลัดฟ้าไปเรียบร้อยนะครับไปเรียนต่อที่อังกฤษนะฮะก็มีครอบครัวมีคนสนิทมีแฟนคลับพีพีด้วยไปส่งที่สนามบินนะครับอ่าก็ดูเหมือนจะมีคนเศร้าแล้วหนึ่งนะฮะก่อนจะไปทั้งครอบครัวก็ร่วมกันถ่ายรูปหมู่นะฮะ ส่งบิวกิ้น